To TARNCHAT.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องTARNCHATนะคะ และวันนี้นะคะเพื่อนๆก็อยู่ในช่วงของ How to Ibis มือใหม่นั่นเองค่ะสำหรับ How to Ibis มือใหม่ในวันนี้นะคะตาก็จะพาเพื่อนๆที่เพิ่งมาเริ่มเล่นเริ่มใช้ ibis paint นะคะ มารู้จักกับเครื่องมือที่เราใช้เคลื่อนย้ายรูปภาพหรือใช้ย้ายรูปภาพกันค่ะ ถ้าอย่างนั้นไม่รอช้าแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ไปกันเลย
เมื่อเพื่อนๆเปิดเข้าไปในแอปพลิเคชัน ibis paint แล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แกลเลอรี่ของฉัน เพื่อที่เข้าไปในหน้าเก็บผลงานของเรานะ จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆไปกดตรงเครื่องหมายบวก เพื่อเพิ่มภาพใบใหม่นะคะ ซึ่งตรงนี้นะตันจะขอใช้ขนาดอยู่ที่ 2560 คูณ 2560 นะคะ เมื่อตั้งขนาดภาพใบใหม่เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนให้เราเนี่ยเข้ามาอยู่ในหน้าแก้ไขแบบนี้เลยนะ ซึ่งก็จะมีทั้งเครื่องมือฝั่งซ้าย ฝั่งข้างล่างนะคะ แล้วก็ฝั่งขวาเลย
ในตำแหน่งแรกนะคะที่เราจะเจอกับเครื่องมือสำหรับการย้ายรูปภาพ เขาก็จะอยู่ในแถบเครื่องมือฝั่งซ้ายนะคะ ซึ่งจะอยู่ในลำดับแรกเลย ชื่อไอคอนของเขานะคะ ก็จะชื่อว่าเปลี่ยนรูปร่างค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวเครื่องมือนี้นะคะ เขาก็จะมีหน้าที่ในการเปลี่ยนรูปร่างรูปทรงเนี่ยแหละ แต่ว่าเขาจะสามารถใช้ในการเคลื่อนย้ายรูปภาพได้ค่ะ เดี๋ยวตาลจะเปิดรูปขึ้นมาสักหนึ่งรูปนะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างในการใช้เครื่องมือ ซึ่งตาลก็จะขอเอาเป็นรูปนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปครอบครัวเดอะซิมที่ตาลเล่นเองเนาะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ไปกดตรงไอคอนเปลี่ยนรูปร่างได้เลยนะคะ เขาก็จะขึ้น pop-up ขึ้นมาในฝั่งขวาเนาะ ก็จะมีแปลงมาตราส่วน รูปแบบมุมมอง แล้วก็รูปแบบการไล่แสงเงานะคะ ซึ่งการแปลงมาตราส่วนอ่ะ มันก็จะเป็นการเคลื่อนย้ายรูปภาพได้แบบปกติเลย แล้วก็ลูกเล่นของรูปแบบมุมมองนะคะ เขาก็จะสามารถปรับหรือยืดหดสัดส่วนได้นะ ต่อไปในตำแหน่งที่2นะคะสำหรับเครื่องมือการเคลื่อนย้ายรูปภาพเนาะ ก็เขาก็จะอยู่ตรงชั้น layer นะคะ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ชั้น layer แล้วก็จะอยู่ในแถบเครื่องมือฝั่งขวาเนาะ ซึ่งจะเป็นในลำดับที่3นะคะ รูปไอคอนก็จะเหมือนกับฝั่งเครื่องมือฝั่งซ้ายเนาะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมสี่มุมแบบนี้เลย ซึ่งการทำงานของเขานะคะก็จะเหมือนกันเลยนะ และนี่นะคะก็จะเป็นเครื่องมือสำหรับเคลื่อนย้ายรูปภาพนะคะ ซึ่งชื่อไอคอนของเขานะคะ ย้ำอีกครั้งว่าชื่อว่าเปลี่ยนรูปร่างนะคะ แต่เขาก็สามารถที่จะย้ายรูปภาพหรือเคลื่อนย้ายรูปภาพไปในตำแหน่งที่เราต้องการได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับเครื่องมือการย้ายรูปภาพหรือการเคลื่อนย้ายรูปภาพ ซึ่งก็เป็นเครื่องมือที่เราเห็นกันอยู่แล้วเนาะแต่ก็หวังว่าเพื่อนๆที่เป็น ibis มือใหม่นะคะ จะชอบกันนะ ถ้าเกิดชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ตาลด้วยนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับตาลได้นะคะ ถ้าเกิดคลิปของตาลเนี่ยพูดเร็วเกินไป หรือว่ามีเนื้อหาที่ครอบคลุมไม่ชัดเจนอย่างนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกตาลได้เนาะเดี๋ยวตาลจะนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ โอเค ก่อนปิดคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe มาเป็นเพื่อนกับตาลด้วยนะ และเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคลิป how to ibis ต่างๆนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ตาลด้วยนะ โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้ตาลก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย